ป๊าดพี่บอมมาแล้วผู้ใดมาส่ง
แม่ว่าส่ง
สวัสดีครับ
กันได้ไหม แม่ที่ว่ารับเขาไปนอนรีสอร์ทนั้น
อยู่ร้อยเอ็ดนะแม่
รีสอร์ท รีสอร์ทใดวะ
พี่สาวจำได้
เดี๋ยวเราไปนอนรีสอร์ทกันนะ
เอายางไปทางพี่
อืม
ยางไปทางพี่ก็ได้ เออ เออน้ำรีสอร์ท
ที่รีสอร์ทร้อยเอ็ดที่วันฝนตกที่ได้กางเต็นท์บนเวที
นิสัยวะแม่หนูก็เจออะไรวะไปเอาไปรับน้องมาแล้วไสนี่
มาจากบ้านเลย
มาจากร้อยเอ็ด เอ้ย มาจากศรีเกษเลยแม่นบ่
แม่น
อ๋อ อ๋อ ที่ว่ามื้อนั้นเบิ่งคลิปปอแม่นบ่ก็เลยรู้ว่าน้องบ่มีรถมาบ่คือใด
แม่นมึงมึงถูกคลิปตั้งของเป่าตั้งของเดี๋ยวกัน
แม่นบ่ แม่นบ่มาเซอร์ไพรส์แม่หวือเหรอ
แค่หวีไม่รู้เรื่อง ไม่ได้บอกแม่
มีการซื้อพงซื้อไผ่
พี่ก้านตองคุณเออยู่ไหนคะ สวัสดีค่ะคุณเออยู่ไหนคะ
ขาดกล้องไปบ่ได้เพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดชุด
แม่นชุดแม่นบ่ค่ะ
แม่น อ๋อหนูคุ้นแม่อยู่
สวยแห้ง
อ๋อจำได้แล้ว
จำได้ว่า ก็เปิดนางจำได้ใช่ไหม
จำได้แล้ว จำได้แล้วมันฝนตกแรงแรง
เออ วันฝนตกแรง
มื้ออยู่ไสเกาะ อั่น อำเภออิหยังเกาะ
ๆมือที่แสดงอยู่
บุญบั้งไฟนั่นจำได้อยู่
แมน
มื้อฝนตกยามคืนแม่เอาร่มให้สีแดงหั้น
เออ
จำได้อยู่
อยู่อั่นเดี๋ยวก็ทุ่งเขาหลวง
เออ นั่นแหละ
มือที่ไปแสดงทุ่งเขา
จำได้ จำอยู่ที่ว่า อั่น หาแนวกินไว้ท่าอยู่ห้องหลายหลายนั่น ไปนอนหลายหลายคนนั่นมื้อนั้น
เออ
ฝนตกรำอ๋อ มื้อนี้เอา อั่น นี่มาให้ครูเอบ่
มาไปทำโรงแรมแล้วก็เลยเออมา
อืม พาแม่ไปรับมาแต่ศรีเกษเลยติ ปังมาก สิได้โตนน้อง น้องบ่มีรถมา บ่ยังถามอยู่ว่า อั่น คันไปบ่กี่มื้อบอกพี่เปาพาไปก็ได้ ก็เลยว่าจั่งซี้ ใกล้ใกล้หนึ่ง
โอ้ยชุดชุดสุดยอดมากเลย
ปีนี้สวยมาก
ใช่
ใช่
สีแจ่มมากเลย
ชื่อปี ปีนี้แบบ มันฉีก ฉีกออกมาจากทุก ๆ ปี
อ่า
ใช่ ชุดปีนี้คือฉีก
แจ่ม
ฉีกออกมาจากทุก ๆ ปี แม่ แม่
สวัสดีครับเรือสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้มาอันนี้มาฝาก
เออ
โอ้ ขอบคุณค่ะ
จ้ะ
ขอบคุณอาถ่ายแต่ถ่ายรูปไว้ก่อนถ่ายรูป
ฝนตกแรงแรง
ขอบคุณ
อั่น อยู่หลังร้าน
อืม
เปิดหน้าออกมาจั่งจำได้
ตอนแรกใส่ใส่แมส
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ใส่แมส
ถามพี่เปาพี่เปา
ว่าแล้ว
ก็เลยจำบ่
จำได้ไหมพี่เปาจำไม่ได้
โทรมาถึงไหนแล้ว อันทักมาถึงไหนแล้วใกล้ถึงแล้วค่ะ อยู่ถึงไหนซีเจหนูก็นั่งนั่งรถสีชมพูมา
เออ
งั้นก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไปรับ ไม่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 เอาก็เลยคิดในใจใส่น้ำแมนมาส่งแน่เลย
เออร้ายนะนี่ลูกเจ้านะ
นี่นี่
เออ
แม่บอกว่าไม่ให้บอก
โอ
เขาบอกว่าจะมาเซอร์ไพรส์แม่หวือ
้ นึกว่ายายมาส่งนึกว่าเอื้อยยายมาส่งเอ้ยไม่ให้ออกไปรับเดี๋ยวน่าจะเป็นน้ำแมนเอื้อยมา
เพราะว่า
เออ
มาเชิญเข้าห้องค่ะนั่งมาเข้าห้องก่อนค่ะ
ขอกินโสมโอทีหน่อยได้ไหม
ค่ะโอ้ยผมไม่มีในห้องไม่มีแล้วนะ
เอาแม่กินวันละสิบขวดขนาดนั้นเลยเหรอแม่
ขอบคุณนะคะที่มาส่งแบม
เชิญค่ะ ไปนั่งข้างนอกก็ได้มั้งข้างนอกเย็น
ใช่ข้างนอกเย็นกว่า
ข้างนอกเย็นกว่า
เมื่อวานแบมโทรมาบอกหนูแบมบอกว่า
ใช่
ไม่ต้องบอกแม่เอนะว่าแม่เปิ้ลจะไปส่ง
อุ้ยลูกเจ้าเนี่ยซุ้มหัวกันละนิดนึง
มาเดี๋ยว นั่งก่อนเอาเก้าอี้มาให้แม่เปิ้ลนั่ง
ไม่เขาบอกว่า จะมา จะมาเซอร์ไพรส์แม่หวือไง
พี่แบงค์เอาของไปเก็บก่อนลูก
แม่นั้นบอกว่า
เอามาเนี่ยเอากล่องมาเนี่ย
บ่ต้องบอกเด้อแม่จะแม่คิดฮอดแม่หวือแม่จะไปเซอร์ไพรส์แม่หวือว่าซั่น
เออ
อุ้ยลูกอะอุ้ยคนเราแตกซะเนาะ
เออ
เพราะว่าอยู่มันไม่ต้องไปรับอะนะ
สวัสดีค่ะ นี่พี่ซอนใช่ไหม
เอามัน พี่ซอน
อ่า
พี่ซอนพี่ซอนเพิ่งไปถอยซีรีส์มาใหม่
ใส่ซีรีส์
เอา
นั่งก่อน
กล่องแม่เจ้า
นั่งก่อน
อืม
ว่าแล้ว
อุ้ยตุนวันนี้เย็นดีนะเนี่ย
ตอนนี้จะบอกแล้วไปรับถึง
นู่นเลยค่ะซีสเควช
ป้าโท
ซีสเควชเลย
ป้าโท
ไปหา
แม่คือบ่อัดคลิปมาฝากหนูแน่
หนูว่าหนูสิ
เอ้าก็ เพิ่นมากลัวความลับ
หนูถามแม่หนูถ่ายหนูถ่ายคลิปได้ไหม
เอาก็อัดมาไว้ไง ก็ถ่าย
แม่หวือจะรู้ไหม
เอา
ฉันว่าอยู่
ถ่ายมาก็จังมาอัพยูพีก็ได้ตัว
ไม่ไม่ปกตินางจะถ่ายคลิปตอนเช้านางก็ส่งมาว่าถ่ายคลิปเสร็จแล้ว แต่มาเช้าโทรมาเอ๊ะทำไมอีนี่มันไม่ถ่ายคลิปวะ
ไม่ก็ถ่ายถ่ายเก็บมาแหมถ่ายเก็บมาค่อยมาอัพทีหลังได้
หนูน่ะถามเขาว่าเขาจะมายังไงจองตั๋วหรือยังมีตั๋วหรือยัง ไม่ต้องเพราะว่าแม่เปิ้ลจะมารับแล้วก็ไปส่งแต่ว่าไม่ต้องบอกแม่นะที่แรกเขาถามว่าแม่อยู่ไหนหนูก็เลยบอกแม่นั่งอยู่ข้างนอกเอออย่าบอกแล้วเด้อนะ
เซอร์ไพรส์เก่งมาก
หนูถ่ายไปแล้วเครื่องหนึ่งหนูกะว่าแม่มา
เออ
ลมดีแห้ง
หนูสิถ่ายอีกเครื่องหนึ่งแต่พ่อแม่มาโอ้ยกูถ่ายลงไปแววไม่ต้องหูแท้ๆเลย
เออ
แม่แล้วกับยอมว่าเซอร์ไพรส์
เอากระท่ายไปสุดละว่าลงตอนนี้ตัวเนาะนี่กระท่ายก็ลงตอนนี้กับว่าสายเด้เออ มันร้ายนะ
เอาน้ำเอาน้ำน้ำมีไม่ปื้อ
อืม
คือไปคุยกับช่างมาไงต่อเติมฝั่งนู้นก็เลยเดินไปคุยกับช่างมาเมื่อกี้
เอาต่อเติมหลังอันนี้มันบ่
แม่ลองขยายไปเรื่อยๆค่ะ
ขยายไปเถอะห้องชุดมันต้องปัง เพราะว่ามันทำมันแหย่กันอยู่เนาะ
เฮ็ดเป็นราวแขวนแขวนไว้เลยอันใดที่บ่ได้ใช้
ก็หลักกำลังทำเนี่ยฝั่งนู้นเนี่ยฝั่งนู้นก็เป็นที่ซักที่อะไร
อืม เวลาเราบ่สุดที่เราบ่ใช้เราก็สามารถเอามาเก็บเก็บเก็บไว้เนาะ
แม่น
ฝั่งนู้นเป็นที่ซักที่อะไร
ซักเป็นแขวนไว้แขวนไว้
อืม
ตากผ้า
เป็นเซตไผเซตมัน
สีสวย
แม่สระ
มันจั่งหาง่าย
มาก
ข้อยว่าสระอโนดาตนี่ว่าเป็นตาถมอยู่เดะข้อยว่า
ผมไม่ได้เลยเขาต้องปั่นปั่นน้ำเพราะจะเอาเรื่องปั่นน้ำไงเครื่องปั่นน้ำ
แล้วก็เอาผักบุ้งเอากุ้งเอาปลามาเลี้ยง
ก็เดี๋ยวจะกินข้าวปักเรียกปลา
สระสระพญสงกรานต์นี่นี่
เจตนารมณ์เนาะ
เออสระน้ำพญสงกรานต์นี่นี่
ก็ได้นี่
เลาเลี้ยงปลาไว้ผู้ใดมากินของเลานี่เลาเลาเลาหวงเดะเออ
สีเขียดดิ
อีดีบ่ค่ะ
แม่นเลาเป็นคนขุดเลาเลี้ยงไว้เนาะเลามาปล่อยไว้บักหลาย
ตกปลามาเฮ็ดกินก็บ่ได้
ไม่แต่เขาปีปีก่อนเขาเขาไอ้นี่เขาลงลงไปแล้วรอบ
เขาลงปลาอยู่ ลงไปแล้วรอบหนึ่ง
มีแต่ปลาตัวใหญ่ๆมีปลาปล่อยปลานิลแต่พอตอนลงปลามีปลาช่อนปลาดุกปลาหมออะไรเต็มมันแถลงขึ้นมาเนาะแต่ก่อนนี้
ลงแล้วก็มาปล่อยใหม่ แม่นมันบืนมาเดะยามฝนตก
เต็มอยู่
ไม่มันอาจจะผสมพันธุ์กลายพันธุ์หรือเปล่าแม่
แม่
เป็นปลาโลมาอย่างนี้เหรอคะ
โอ๊ยอืม
จินตนาการ
ไม่ไม่ใช่แล้ว เขารู้จักร้อยเอ็ด
ไปศรีสะเกษ
ร้อยก็ร้อยเอ็ดก็ไปราศีสไลย
ออกออกใกล้ๆอ่าวันนี้ว่างใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่แม่บอกว่าแม่ลางานมา
แม่กินข้าวหรือยังอะซื้อข้าวไปซื้อผัก
ของ
คือว่าอยากถอดแล้วมึงจะใส่อยากถอดมึงแค่โอ้ยอยู่หันแล้วก็เลยสิเอาก็เลยสิจับใจเอา
เอาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะไอหัวหัวปูไอ้นั่นเอากุ้งมาให้หน่อยเร็ว
ลมแรงแฮง
ลมดีเด้ออากาศดีมื้อนี้
ลมดีอากาศดีค่ะ
อากาศดีแรง
เมื่อเช้าลมตีประตู ตีแตกหมดเลย
อากาศดีมาก อากาศเย็น
มือบอกพี่ป้า
แม่เมยบ่ค่ะครับรถ
ไปเบิ่งห้องพี่เด้อ
ธรรมดา
มันหม้องหมาออกลูก
มันเป็นหยัง
ใช่นะ
ไปเบิ่ง
มันเป็นหยังอะ
ของของมันหลายแล้วพี่ก็นอนกันสี่คนน่ะ แล้วบัดทีนี้ก็
ป้าดสุดมีคน
สี่คนแม่นอน
แต่ว่ามันก็ของใหญ่กว่านี้อยู่เดะ
ลูกชายซื้อของมาฝากมันกลับมันกลับบ้านไป มันกลับบ้านเพิ่งมา
ใคร
เอียจูกับไอ้อะไรนะไอ้ซันอะไรนะ
อ๋อ อ๋อ ถึงว่ามันกลับมาช้าเมื่อกี้นี่
เช้านอนอยู่ไง
เมื่อเช้านะเขาเขาถามหนู
จะมาลาแล้วก็แอบแอบมาถามไอ้นี่ ฉันได้ยินอยู่
แม่เอคุยเอตื่นหรือยังครับทำไมเหรอคะ จะไปจะไปบ้านเขาว่าอย่างนี้
บ้านเขาอยู่ไส
หนูก็เลยบอกว่าเดี๋ยวหนูดูก่อน
แสดงว่าอยู่ใกล้ๆบ่ไกลดอก
บ่รู้ค่ะ
ก็นั่นก็เพราะนั้นมันฟ้าวก็ซั้นมันบ่ได้อั่นมาเร็วปานนี้
เลยซื้อกุ้งมาฝากนะ
กุ้งแม่น้ำนี่เหรอ
กุ้งแม่น้ำมาฝากสองขีด
โอ๊ยแม่
พูดเล่นก็หลายอยู่เอาไว้เผากินตอนแรง
ต้มได้ไหม
แม่ได้อยู่
ต้มส้มไง เออ
หนูไม่มีอะไรมาฝากเลยเพราะว่าหนูรีบไปรีบมาเลย
เยอะมากเยอะมาก
จริงๆหนูรีบไปรีบมา
โอ๊ยมีหยังฝากศรีเกษ
หมดทุเรียนยังเดียว
โอ๊ยหนีเถาะ
บอกโทรบอกย้ายมาหอดแล้วบอกย้ายไป
เออ
ยังอยู่ค่ะ
แล้วแม่ใหญ่เลาก็สิหัวยุ่มๆแล้วเบิ่งคลิปนี่ กูอยากให้แม่ใหญ่กูเบิ่งคลิปเป็นคือแม่ใหญ่อั่นเจ๊แบมเด้ว่ะ
บอกไม่ใหญ่เมื่อกันนี่
อิหยังเบิ่งแต่แมว
คุยกับแมวว่าวกับแมวไม่ใหญ่เปาก็อยู่กับแมวโอ้ย
อยากให้เลาเล่นโทรศัพท์เป็นห่าเลาจั่งบ่เหงา
เลี้ยงแมวดีค่ะ
หนูซื้อขาตั้งกล้องไปให้
อยู่กับแมว
มียายว่าซื้อมาหยังบ่ตามึงก็สิเฮ็ดบ่เป็น
อืม
โอ้แมวเปอร์เซียเต็มบ้าน
หนูไปวัดงอมาบ่ตาหนูนั่งใส่ขาตั้งกล้องเบิ่งเชิดด้วยค่ะ
ไปใส่ก็เครียด
เราเฮ็ดเองเราเอามาตัวอย่างเลย
นางไปใส่ก็เครียด เครียด ห่วงแมวไม่ใหญ่เป่าห่วงแมว
ไปไสบ่ได้ดอก
ห่วงแต่แมว
แม่ใหญ่นะ
อันนั้นช่องบ่ปาก อันนี้ช่องบ่ปาก
ช่องมันตุ้ยลำเพลินนั่นนี่
โอ๊ย
อิหยังเศร้าซ้อมแล้วบ่มื้อนี้
ย่างแล้วเขาก็ให้สอบแล้วนี่ให้ไปสอบพร้อม
เขา เขาแยกแยกมาซ้อมแบบกลุ่มใครกลุ่มมันแล้วก็ไปสอบ
ตายแล้วเขาไปหอดใจแล้ว
อ่าโอเคคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับ ไปไปเปลี่ยนเสื้อผ้าซ้อมบัดนี้
เสียเสียที่.